อุตส่าห์ได้เป็นนางเอกทั้งที มาบอกว่าข้าอยู่ราศีคนแบกงูอีก อืม แต่ก็ไม่แปลกที่ท่านยายคนนั้น
กำยานหอมๆจ้า
จะถูกคนทั้งเมืองรังแกน่ะ
กำยานหอมๆแน่หยุดที่ร้านเรา
มันมีเหตุผลอยู่
แน่หันมามองด้วย แม่นางสนใจถุงกำยานเหรอ
อืม
แน่จับแบบนี้ต้องซื้อแน่ๆเลย
อืม ถุงกำยานนี่เท่าไหร่
ข้างบนราคาห้าเหรียญ
แพงขนาดนั้นเชียว แถวบ้านข้าไม่แพงขนาดนี้เลย เหมือนกันเลยนี่นะราคาห้าเหรียญมันออกจ้า
อุ้ย
ฮะ นี่
ตินั่นตินี่
ไร้มารยาทคนแบบนี้มันต้อง
สรุปแม่นางจะซื้อไหม ฮะ ฮะ
คืนไปเลยไม่ซื้อแล้ว กำไร ฮะขโมยฮะ หยุดนะ
เอ้าแม่นาง
อยู่ไหนหยุดนะ เจ้าหัวขโมย หยุดนะบอกให้หยุดไง ขโมย ขโมยหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย อะ ฮะ วิ่งหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ฮะ ฮะ
ไม่มีกิน ไม่มีดื่ม ไม่มีที่ให้นอน
อืม
คนเยอะขนาดนี้เชียว งั้นก็ช่างเถอะไม่เอาแล้ว
พวกเชื้อพระวงศ์ส่งคนมาฆ่าเราไม่หยุดเลย จะทำยังไงดี
ฮะ
นั่นสิเราไปปล้นคุก พวกเขาไม่ปล่อยเราไว้แน่ จะนั่งรอความตายก็ไม่ได้ ได้ยินว่าฮ่องเต้จะไปหุบเขาหลงเงียนวางกับดักที่นั่น แล้วก็ล่อเขาเข้าไป ให้เหมือนกับตะภาพในไห แล้วก็ฆ่าเขาซะ
ฮะ
รีบไปเตรียมตัวแล้วเข้า แล้วออกเดินทางไป
ไม่ได้ข้าต้องรีบกลับไป เสี่ยวเจ้า
หืม ท่านมาได้ยังไงอ่ะ
เจ้ารู้ไหมท่านอ๋องไปไหนอะ
ท่านอ๋องเหรอไม่รู้หรอก มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย อืม เฮ้ยช่างเถอะช่างเถอะ
วันนี้สดใสไม่มีเรื่อง เอ้ยเหมือนเรื่องจะมาแล้วล่ะ
เออใช่จริงด้วยแหละอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
ไปฮะเก็บร้านเร็ว
ราศีคนแบกงู
ตาลี่ ผู้กล้ามาช่วยสาวงามแล้ว ฮึชวบ ตอนนี้ข้าคงเท่มากสินะ ต้าลี่ต้องหลงเสน่ห์ข้าแน่แน่ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรของมันเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไอ้
ตาลี่
ไม่เอาไหนเลย เฮ้ย
ตาลี่
เจ้า
เจ้าพูดกับข้าแบบนี้ ข้าเสียใจมากนะ
ข้าบอกให้เจ้าอยู่ห่างๆข้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เออ ห่าง
เฮ้ย
เออเอออ๋อ ห่างก็ได้ เออ ห่างพอไหม
ไปอูเฉิน นอกจากตีฝีปากแล้วจะทำอะไรได้อีกอะ
เออ คือ ข้ายังทำได้อีกเยอะนะ
พอแล้ว ข้าขอเตือนเจ้านะไปอูเฉิน วันนี้ข้าไม่ได้ล้อเล่นกับเจ้าเจ้าเอาแต่ตามตื้อข้าทั้งวันข้ารำคาญเจ้าที่สุดเลย